ว่าเออทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยวกันนะอุ๊ยอุ๊ย sorry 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 ขอโทษเขาหน่อย ขอโทษครับพี่ เขาเรียกคุยไหม โอเคเขาไม่ว่าอะไร เมื่อกี้เราโดนกระจกเขานะ เออ ผิดก็ต้องขอโทษนะครับ นี่แหละนะร่างกายไม่เต็มร้อยนะฮะ อะไรเหรอ อ๋อเขาเลี้ยวไม่ได้นะครับ ร่างกายไม่เต็มร้อยฮะ ป๊อกกระจกเขาให้ เราต้องจอดนะครับต้องจอดขอโทษเขานะ ถ้าเขาเรียกคุยก็ต้องคุยนะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ผมเห็น ผมเห็นพี่เขายกมือเป็นสัญญาณว่าโอเคโอเคนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะผมจอดให้เขาเห็นทะเบียนผมด้วย เพื่อที่จะว่าเออเรา เราเราบริสุทธิ์ใจนะนะครับ เร่งแซงก่อน ผมชนผมไม่หนีนะ